นิทานเรื่องพระธุดงค์กับป่าเชียงดาว ในดินแดนป่าเขาอันอุดมสมบูรณ์แห่งดอยหลวงเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ มีพระธุดงค์รูปหนึ่งนามว่าพระอาจารย์อนันต์ ท่านเป็นพระที่มุ่งมั่นในธรรมะ ปฏิบัติสมาธิและเจริญสติ ท่านได้เดินทางมายังป่าเชียงดาวเพื่อปลีกวิเวกและแสวงหาความสงบ พระอาจารย์อนันต์เดินทางเข้าสู่ป่าเชียงดาว ท่านเลือกพื้นที่ใกล้ลำธารใสเย็นที่น้ำไหลมาจากดอยเพื่อปักกลด ท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบ ที่มีเสียงนกร้อง เสียงลมพัดผ่าน และเสียงน้ำไหล ท่านเริ่มปฏิบัติสมาธิด้วยความมุ่งมั่น ในยามกลางวัน พระอาจารย์จะออกบิณฑบาตในหมู่บ้านเล็กๆ เชิงเขา ชาวบ้านที่นั่นเลื่อมใสศรัทธาในพระอาจารย์ เพราะท่านเปี่ยมด้วยเมตตาและธรรมะที่ลึกซึ้ง ในยามค่ำคืน ท่ามกลางความมืดมิดในป่า มีสัตว์ป่ามากมายที่แวะเวียนมาใกล้บริเวณที่พระอาจารย์ปักกลด หนึ่งในนั้นคือกวางตัวหนึ่งที่ดูสง่างาม มันเฝ้ามองพระอาจารย์จากระยะไกลด้วยความสงบ วันหนึ่ง พระอาจารย์พบว่ากวางตัวนี้กำลังบาดเจ็บที่ขา ท่านจึงนำสมุนไพรที่หามาได้ในป่ามาทำเป็นยารักษาให้กวางตัวนั้น กวางเริ่มไว้ใจและมักจะมานั่งใกล้ๆ พระอาจารย์ในยามที่พระอาจารย์นั่งสมาธิ ระหว่างที่ปฏิบัติธรรม พระอาจารย์ได้เรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัว ท่านกล่าวว่า ป่าใหญ่สอนเราถึงความไม่เที่ยง ดูเถิดใบไม้ที่เขียวขจี วันหนึ่งก็ต้องร่วงหล่น สรรพชีวิตในป่านี้ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป หากเรารู้จักปล่อยวางยอมรับความเป็นไปของธรรมชาติ เราก็จะพบความสงบในใจ วันหนึ่ง ชาวบ้านจากหมู่บ้านใกล้เคียงได้ขึ้นมาหาพระอาจารย์เพื่อปฏิบัติธรรมและฟังธรรม ท่านกล่าวแก่ชาวบ้านว่า ชีวิตคนเราก็เหมือนการเดินธุดงค์ในป่าใหญ่ บางครั้งอาจจะเจอทางที่ราบเรียบ บางครั้งอาจจะเจอขวากหนาม แต่หากเรามีสติและไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค เราจะสามารถเดินทางไปถึงจุดหมายได้ ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใจ หากใจสงบทุกสิ่งรอบตัวก็จะสงบ เมื่อเวลาที่พระอาจารย์ต้องออกเดินทางต่อ ท่านกล่าวกับชาวบ้านและธรรมชาติของป่าเชียงดาว ก่อนจากไปท่านหันมองดอยหลวงเชียงดาวที่ตระหง่าอยู่เบื้องหน้า ท่านกล่าวเบาๆ ว่า ข้าขอกราบอำลาสถานที่นี้ที่มอบธรรมะและความสงบให้กับข้า ข้าหวังว่าความดีที่ข้าปฏิบัติจะส่งผลให้สัตว์และผู้คนที่พบความสงบสุขเช่นกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ธรรมะคือครูที่ยิ่งใหญ่ มันสอนให้เรารู้จักความไม่เที่ยงของการปล่อยวาง หากเราใช้ชีวิตด้วยสติและปัญญา เราจะพบกับความสุขที่แท้จริง ไม่ว่าจะอยู่ในป่าหรือในโลกแห่งความวุ่นวาย